บริษัท 9 สตาร์ สตูดิโอ จำกัดนะคะที่บริหารงานโดยคุณศิริพันธ์ CEO นะคะแล้วก็คุณปพิชญานะคะ COO นะคะได้ฤกษ์ดีของเช้าวันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมาจัดพิธีบวงสรวงเปิดกล้องซีรีส์เรื่อง Blank นะคะเติมคำว่ารักลงในช่องว่างขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ณ SkyWalk MBK Center โดยมีเหล่านักแสดงนำนะคะไม่ว่าจะเป็นสาวฝ้ายนะคะสาวโยโกะแล้วก็สาวไอซ์และก็อีกมากมายนะคะเข้าร่วมในพิธีดังกล่าวกันอย่างคับคั่งสำหรับซีรีส์ Blank เติมคำว่ารักลงในช่องว่างนะคะเป็นนิยายแนว Sapphic ผลงานการเขียนของนักเขียนคนเก่งนะคะเจ้าของนามปากกาเจ้าปลาน้อยที่ได้รับความนิยมจากนักอ่านเป็นอย่างมากนั่นเองค่ะ
น่าสนใจคือ วันรู้สึกว่าอยากให้ตัวซีรีส์ Sapphic อะค่ะมันมีความหลากหลาย ที่เขาเรียกว่า อยากให้มันไป มันไม่ใช่คำว่าเทียบเท่าแต่ว่าอยากให้มันไป ขึ้นไปเท่าๆกับ ซีรีส์ที่เป็นหญิงชายด้วยเช่นกันก็อยากให้มันแบบมีความหลากหลายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ได้ ก็ได้
ดราม่าโรแมนติกโรแมนติกดราม่า ใช่ตอนแรกเลยคือเรา casting ก่อนแล้วก็พยายามที่จะหาคนหน้าใหม่แหละค่ะแต่ว่า มันไม่ได้เพราะว่าบท
เลยได้คนหน้าเก่า
ก็ไม่เก่ามากเพราะว่าบทมันค่อนข้างตัวคนหนึ่งเนี่ยเขาค่อนข้างแบบยากมากตัวละครที่จะสามารถเป็นตัวคนคนนี้ได้ก็ cast ไป2รอบเนาะ
สองรอบ
2รอบก็คือเปิดรอบนึงแล้วก็ปิดรอบนึงสุดท้ายมันไม่ได้แล้ว มาได้ฝ้ายแบบนาทีสุดท้าย แล้วก็นาทีสุดท้ายที่แบบไม่มีโยโกะด้วยก็ได้ฝ้ายมาคนเดียว ก็เลยตัดสินใจแบบว่ามันไม่ได้จริงๆถ้าได้ฝ้ายมาแล้วอะค่ะคือคนที่จะคู่ฝ้ายอะยากยากมาก คือนอกจากแบบ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าคือใช่ค่ะใช่คือมัน standard มันต้องสูงขึ้นมันก็เลยทำให้ยากเราก็เลยตัดสินใจ cast ใหม่แล้วตอนที่ cast รอบ2ก็คิดว่าแบบ คงไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ละ
คงไม่ได้แล้วหมายความว่า
ใช่
ยากละฝ้ายไม่ได้เปิดกล้องแล้วเรื่องนี้ไม่ได้ทำแล้วนะ ก็เสียใจด้วยนะฝ้ายอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็คือวันที่เราแบบถอดใจแล้วอะโยโกะเดินเข้ามา แล้วเขาใช่ตั้งแต่เขาเดินเข้ามาเลย
ได้มีการอ่านซีรีส์ก่อน
ได้ไหม
แล้วก็ได้ดูเนื้อเรื่อง
มันเมื่อยอะ
แล้วก็ได้มีการปรับคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้หลังจากนั้นค่อยตัดสินใจค่ะ เพราะว่าฝ้ายรู้สึกว่าตัวละครแต่ละตัวมันมีเหตุผลของมันเยอะมาก แล้วก็เป็นตัวละครที่มีความน่าสนใจในนั้นเยอะมากค่ะ ไม่ใช่แค่ ความสวยงาม หรือความบันเทิง มีเนื้อหาหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจมากๆยาก ไหมถ้าต้องทิ้งบทบาทจากนางร้ายใช่ไหมคะ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัวเองมาก ค่อนข้างที่จะเป็นตัวเองแล้วก็รู้สึกว่า ทีมงานแล้วก็ผู้กำกับแล้วก็พี่ผู้จัดหรือนักแสดงทุกคนให้ความเป็นกันเองมากแล้วรู้สึกว่า มันทำงานได้โฟลว์มากขึ้น เพราะว่า ก็เข้าใจกันในการทำงาน แล้วก็มีอะไรเราจะคุยกันทุกเรื่องเลย
เกรงค่ะแรกๆก็คือตอนที่มา cast คือหนูค่อนข้างที่จะตื่นเต้นเพราะว่าตอนแรกหนูอะเดินเข้ามาในห้องแล้วก็เห็นพี่ฝ้ายยืนอยู่หนูก็ทำไมทีมงานเขาสวยจังสักพักนึงก็เลยได้เล่นด้วยกันก็เขิน หนูรับบทเป็นอันหนึ่ง
จริงๆไออ่านบทแล้วค่อนข้างชอบค่ะค่อนข้างชอบในแนวคิดแล้วก็มิติตัวละครอะไรหลายๆอย่างก็เลยทำให้รู้สึกว่า เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งเลยค่ะ
เหมือนกันนะคะจะรู้สึกว่ามันมีความลึกซึ้งหลาย ๆ อย่างของตัวละครทุกตัวละครมีเหตุผลของมันซ่าเลยรู้สึกว่ามันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจค่ะเรื่องนี้
ฉ่ำมงมาก
อ่านค่ะอ่านทีมงานอ่านทุกข้อความเลยค่ะแล้วก็ จริงๆแล้ว แอบดีใจนะเพราะว่า มันเหมือนกับว่า commu เราอะค่ะมีความแบบคำนึงถึงเป็นห่วงส่วนใหญ่จะเป็นคอมเมนต์เกี่ยวกับการเป็นห่วงว่าเอ้ยอย่างนี้มันดีเหรออย่างนี้มันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งขอพูดไปเลยแล้วกันเนาะว่ามันมีกี่ประเด็นก็คือ มันจะมีพรากผู้เยาว์ซึ่ง อันเนี้ยทางตัวคนเขียนบทเนี่ยเขาก็ หลังไมค์มาเหมือนกันว่าแบบเอ๊ยไม่ใช่คนเขียน
คนเขียน
นิยายเขาก็แบบเฮ้ยเออแบบ แก้ให้หน่อยอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะตอนที่วันเลือกเรื่องนี้มาวันประชุมกันเยอะมากแก้ตั้งแต่แรกแล้วตอนนี้บทเสร็จหมดแล้วแก้หมดแล้วพรากผู้เยาว์ไม่มีค่ะแล้วก็เปโดไม่ใช่เลยอันนี้ไม่ใช่เลยคือ ตัวคุณหนึ่งเนี่ยเขามีความเขาเรียกว่าอะไรเขาไม่ได้มีความรู้สึกกับเด็ก เขาเรียกว่าอะไรเขายังมีความรักกับแบบคนทั่วไปได้อะค่ะ ส่วนสุดท้ายอีกอันหนึ่งอะไรนะ
อ๋อชายกรูมมิ่ง
ชาย grooming แก้แล้วเหมือนกันค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะที่แบบ
จริงขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ที่ เขาเรียกว่าอะไรใส่ใจใน commu นี้แล้วก็คือทุกอย่างที่ทุกคน concern ก็คือเรา concern กันมาหมดแล้วแล้วก็แก้ไขกันหมดเรียบร้อยแล้วแต่ว่าบางตรงเนี่ยวันรู้สึกว่าตัวละครเนี่ย สามารถทำผิดได้เหมือนกัน เพราะว่า คนเราจริงๆก็ทำผิดได้
เราเป็นมนุษย์
แล้วก็แต่ว่าอยู่ที่ว่าทุกคนได้อะไรจากสิ่งที่คุณทำผิดลงไป ทุกคนได้อะไรจากซีรีส์เรื่องนี้จากตัวละครเรื่องนี้สอนอะไรคุณบ้าง
ค่ะก็ติดตามได้ที่ Nine Star Studio นะคะ แล้วก็ในทั้ง Instagram แล้วก็ใน TikTok ในTwitter ก็คือสื่อโซเชียลต่างๆ ที่เป็นทางเพจของ Nine Star Studio แล้วก็ของนักแสดงทุกคนด้วยค่ะ ก็พวกเราก็จะคอยลงอัปเดตอยู่แล้ว ให้ได้ติดตามชมกันแบบทันเหตุการณ์แน่นอน
เปิดกล้องแล้วเปิดกล้อง
ค่ะ แล้วตอนนี้ก็เปิดกล้องแล้วด้วยค่ะ
แฟนๆ สามารถติดตามอัปเดตของข่าวสารนะคะซีรีส์ Blank เติมคำว่ารักลงในช่องว่างได้ทางแพลตฟอร์มออนไลน์ทาง Facebook Fanpage นะคะแล้วก็ IG ได้เลยนะคะ